ทริปนี้เราจะเดินทางจากจังหวัดนครราชสีมาไปยังภาคเหนือ แต่เราจะใช้เส้นทางเดินทางไปทางจังหวัดจังหวัดขอนแก่น อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย ลำปาง อุตรดิตถ์ แล้วก็เข้าสู่เชียงใหม่ โดยเราตั้งใจว่าในแผนการเดินทางนี้เราจะไม่มีจุดมุ่งหมายและปลายทาง ค่ำที่ไหนเราก็จะนอนที่นั่น เราจะเที่ยวให้ฮินใจที่สุด เราอยากทำอะไรเราจะทำ เราอยากแวะไหนเราจะแวะ ต้องบอกเลยว่าการขับรถไปเที่ยวในครั้งนี้ของเราเนี่ย ซึ่งจะเป็นครั้งแรกนะที่เราจะไปจากอีสานแล้วก็ขึ้นไปเหนือนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าการขับรถระยะทางไกลขนาดเนี้ยเนี่ย อาจจะทำให้เราเหนื่อยหรือเมื่อยล้าไปบ้าง แต่วิวข้างทางหรือถนนทุกสาย สายหมอกเอยภูเขาเอยต้นไม้เอยมันทำให้เราหายเหนื่อยหายล้าไปทันทีเลย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราขับรถขึ้นดอยครั้งแรกเลยนะ โดยที่ไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง และแถมยังเป็นฤดูฝนอีกด้วยนะ ระหว่างทางที่เราขับไปฝนก็ตกตลอดทางนะ ถนนบางช่วงระหว่างขึ้นดอยเนี่ยถ้าเราพลาดไปก็ทำให้เราเกิดอันตรายได้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ค่อยขับไปตาม จี พี เอส นะ อุปสรรคค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยขับรถขึ้นดอยนะ เพราะว่าทางก็ค่อนข้างแคบมากๆ แล้วแถมยังมีรถสวนไปสวนมา และฝนก็ยังตกตลอดทางอีกด้วยนะ ดังนั้นนะต้องใช้สติแล้วก็ และก็ใช้ option ในรถที่มีอยู่นะโชคดีอย่างหนึ่งที่เราเอารถขับสี่ไปนะ ซึ่งเราก็จะใช้ระบบในรถนี่แหละ ระหว่างทางเนี่ยอาจจะแบบถนนลื่นแล้วก็ใช้ option กันถนนลื่นนะ แล้วก็บางครั้งก็จะใช้แบบระบบทางลงลาดชัน ซึ่งทำให้การเดินทางของเราครั้งเนี้ยรู้สึกว่าเออมัน safety ขึ้นมาในระดับหนึ่งนะ หลังจากที่เราเที่ยวทางภาคเหนือเสร็จแล้วนะ เราก็จะกลับเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาโดยใช้เส้นทางเชียงใหม่ลำพูนลำปาง ตาก อุทัยธานี สิงห์บุรี ชัยนาท อ่างทอง อยุธยา แล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา กลับมาเที่ยวที่ปากช่องที่เขาใหญ่ต่อนะ ที่ที่เราประทับใจมากที่สุดในการออกไปเที่ยวในครั้งนี้เลยนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆนะ ในตัวจังหวัดก็ดูมีมนต์ขลังมากๆ แล้วก็ที่เที่ยวก็เยอะมากๆนะ และที่ที่เราชอบที่สุดเลยนั่นก็คือ ดอยหลวงเชียงดาวนะ คือมันสวยมากๆทุกคน แต่ว่าการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะยากนะ ระยะทางก็โคตรไกลเลย และยังมีอีกตั้งหลายที่หลายจังหวัดที่เราอยากจะไปนะ แต่ก็คงเอาไว้โอกาสหน้านะ เพราะว่าครั้งนี้เรากลับมาพักที่ไทยก็คือใช้วันหยุดก็คุ้มมากแล้วนะ ไว้โอกาสหน้านะ เราจะเดินทางกันอีกนะ